ผู้กองครับ ผู้กองได้ยินผมใช่ไหมครับ เรื่องคดีรุมโทรมนักเรียนหญิงโรงเรียนปัญญาทวี
เรื่องนั้นหมวดไม่ต้องห่วงครับ ผมจะจับคนร้ายตัวจริงมาให้ได้ หมวดเคยบอกผม ว่าพวกคดีต่างๆที่ยังปิดไม่ได้ ก็เพราะว่าตำรวจถอดใจยอมแพ้พวกมันใช่ไหมครับ แต่ผมจะไม่ยอมถอดใจ ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะไม่มีวันทิ้งคดีนี้และปล่อยคนร้ายลอยนวลได้หรอก
พอเถอะครับผู้กอง หยุดทำคดีนี้เถอะครับ
ผมหยุดไม่ได้หรอกครับ ผมอยากให้หมวดได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ได้กินข้าวด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน มีคนคอยดูแลห่วงใย ผมอยากให้หมวดมีความสุข ได้อยู่กับคนที่หมวดรัก
แต่ ถ้าผู้กองทำคดีนี้ต่อผู้กองจะเป็นอันตรายนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ หมวดคิดว่าคนอย่างผมเนี่ยจะกลัว แต่ผมกลับคิดว่าการที่เราติดต่อข้ามเวลาหากันได้เนี่ย มันน่ากลัวกว่าอีกนะ
ผู้กองครับ ผู้กองรู้ไหมครับ ว่าการติดต่อระหว่างเราจริงๆแล้ว ผู้กองเป็นคนติดต่อผมมาก่อนนะครับ
จริงเหรอครับ ผมเป็นคนติดต่อหาหมวดก่อนเหรอ
ใช่ครับ ก่อนที่ผมจะได้คุยกับผู้กองในปีสามสาม ผมเคยได้คุยกับผู้กองยอดชายในปีสี่สี่มาก่อน ตอนนั้นผู้กองเป็นคนบอกผมว่า ครั้งต่อไปที่เราจะได้คุยกัน คือจะได้คุยกับผู้กองในปีสามสาม แล้วผู้กองก็บอกให้ผม ช่วยเกลี้ยกล่อมให้ผู้กองไม่ยอมแพ้ แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงปืนครับ
ฟังผมให้ดีนะครับหมวด ผมจะไม่มีวันยอมแพ้ ผมจะสู้ให้ถึงที่สุด
แต่ผู้กองครับ